เชคอาซิมบินอับดุลละอันกอรยูตีจริงๆท่านมาไทยมาก่อนหน้าแล้ว
ครับ
ผมก็ไปและมีพี่น้องหลายๆท่านไปนั่งเรียนด้วย
อืม
และท่านก็ให้สนัดสายรายงานเกี่ยวกับเรื่องหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเชคคนนี้เป็นลูกศิษย์ของเชคมูฮัมหมัดนาซิรุดดินอันบานีนักหะดีษแห่งจอร์แดนเอาคร่าวๆแล้วกันอาจารย์อินยาสเขาได้แปลมา
อืม ครับ อืม
เชคอาซิมกอรยูตีโดยเดิมนะครับท่านเกิดที่ประเทศจอร์แดนท่านไม่ใช่คนซาอุดีนะครับ
อืม
ท่านเกิดที่ประเทศจอร์แดน
ครับ
อัลซัรเกาะนะครับเดิมสัญชาติจอร์แดนโดยพื้นฐานท่านเรียนเนี่ยไปเรียนซาอุดีไปเรียนมหาลัยอิสลามมะดีนะห์
อืม
ทันยุคเชคบินบาส
อืม
เชคอุซัยมีน
อืม
มูฮัมหมัดอามานอันจามี
อืม
เชครอเบีย
อืม
เชคอับดุลมุสซินอับบาสอันบาดัร
ครับ
และอุลามะอีกหลายๆท่าน
อืม
เนี่ยท่านทัน และทีนี้ท่านเรียนป.ตรีมหาลัยอิสลามมะดีนะห์คณะชะรีอะห์และหลังจากนั้นก็ป.โทป.เอกและท่านจบปริญญาเอกในสาขาวิชาหะดีษที่มหาลัยอิสลามมหานครมะดีนะห์
อืม อืมมาชาอัลลอฮ์ อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะครับและท่านก็ได้เป็นอาจารย์สอนที่มะดีนะห์ก่อน
อืม
สอนที่มหาลัยอิสลามมะดีนะห์ก่อนและที่พีคสุดรู้ไหมว่าไอ้คนที่จบด็อกเตอร์เมืองไทยเนี่ยที่เป็นคนใหญ่คนโตบางคนน่ะคนตรวจวิทยานิพนธ์ของเขาก็คือเชคอาซิมบิรบิลและอันกอรยูตีที่กำลังมาไทย
อ๋อ คนนี้เองคนตรวจ
คนนี้แหละครับเรื่อง อะกีดะห์อิหม่ามชาวกานี
อืม
ไปตรวจซะอย่างดีเลย
อืม อืม
ทีนี้ตำแหน่งสถานะทางวิชาการคือท่านเป็นศาสตราจารย์ก็คือสูงสุดแล้วเป็นสอถือว่าสูงที่สุดแล้วนะครับ
ครับ อืม
และก็ท่านเองก็ได้รับอามานะห์เรื่องของเป็นสภาสมาชิกสภาเกี่ยวกับเรื่องของซุนนะห์สภาวิชาการแห่งประเทศซาอุดิอาระเบียเกี่ยวกับซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะว่าท่านมีความชำนาญในเรื่องหะดีษ
อืม
นะครับและก็มีบทความทางวิชาการมีหนังสือเยอะแยะมากมายแต่แน่นอนครับว่าท่านได้รับอียาซะห์สนัดสายรายงานโอ้โหเนี่ยอาจารย์ที่มาเนี่ยนะโอ้โหเนี่ยอาจารย์ยันเนี่ยแค่เขียน
เป็นหางว่าวเลย
ประมาณ3หน้าเลยชื่ออาจารย์เด่นๆของท่าน
ครับ
และก็มีหนังสืออีกประมาณ 12-13 เล่มได้นะครับและท่านก็เป็นผู้ตรวจวิทยานิพนธ์ให้กับบรรดานักวิชาการร่วมสมัยอีกหลายๆท่าน
อืม อืม
เนี่ยผมบอกว่าเนี่ยที่มาไทยเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
อืมไม่ธรรมดา
บางคนบอกว่านี่ปลายแถว
อืม
ไม่ใช่ปลายแถวนะผมบอกก่อนเลยนะ
อืม